อุ้ยโดน สิ
มันเอาไม่ได้ไงมันไกลอะตัวเนี้ยบอกแล้วอุ้ยโดนสองรอบแตก
ของใครเนี่ย อุ้ย
อืมของผม
กำหนดแล้วนะกำหนดแล้วนะ มาแล้ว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  เป็นเสือดำ
โดนยิงตาย
เฮ้ย กาใจเย็น <laughs> แล้วดูเชิงแล้วว่าน่าจะโดนยิงตายด้วยตอนนี้ มีตัวยิงด้วย
โดนเร็วยิงแน่มึง
เอดีเฮีย ใครเป็นเอดีวะกูซ่า
ไม่รู้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฟดเหรอ
ผมไม่รู้ว่ามันเดินมาตรงเนี้ยผมก็เลยมา carry กูนำแล้ว
อ่า
carry กูนำแล้วอะ
มันซ่าจริงวะ
เฮ้ยเอาเลยว่ะ
ซ่าสมชื่อ
carry กูนำแล้ว
สุดจริง
อุ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยไม่อยู่
อุ้ยเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยนี่ เออเออเออมันเล่นเฟซอยู่
เวทโอ้ยกูไม่ได้คิว เอาโดน
เฮ้ยกูจะตายไหมเนี่ย เฮ้ยนี่นี่นี่ทุกคน
ไปอยู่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 
เฮ้ยมันน่าจะแฟดออกอะ
มันยังไม่แตกว่ะ
ไม่แฟดว่ะก็เจ็บอยู่อะ โอ้โหเพื่อนไม่โดนอะโอ้โห
อ๋อเป็นการกาบแฟกอ๋อเป็นการกาบแฟก
แต่ล้าดีเนี่ย
ทุกคนมาก
จริงๆกูก็กะร้านแหละ มันก็แค่ว่าวเอง
บนโดน
เอ้า
เร็วๆไปร้านเร็ว ถ้าเกิดไม่ได้นี่ต้องลาออกจากการเล่นแอล
มันยืนอยู่เฉยๆเลยอ่ะ
ไม่รู้แล้วไง
ชะตากรรม
ต้องโดน
มึงเกือบได้ลาออกจากการเล่นแอลแล้วเนาะ
เออโอ้ยเหี้ยลาออกเลยเหรอกูเติมไปเยอะแล้วนะ อุ้ยอุ้ย
ขาย ต้องขายรหัส
ผ่านแล้วกูน่าจะลาออกแล้วเพื่อน
เฮ้ยไม่ถึงอ่ะเอ้ยโอ้ พอแล้วพอแล้ว
ออกไปแล้วได้ อุ้ย
โอ้โหคีบรถถังลาดคีบหลายตัว เรื่องนี้ก็ต่อกูจังเลยไอ้สัตว์
เอือ
ลาออกซะ
ไอ้ยิน ตัวนี้มันต้องมีของใช่ไหมมันถึงจะแรงอ่ะ
ตัวไหนตัวเนี้ยนะ nidalee นะ
อืมตัวเสืออืม
น่าจะต้อง
เหมือนมีคนเคยบอก
แล้วทำไมกูเอาอิเล็กโทรคิวมากูเอามาผิดนะเนี่ยกูก็ว่า
ใช่ใช่มัน ต้องมีของ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนเรา Dark Harvest 4แล้วอ่ะ
ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปอยู่
ต้องกลัวเจนลีเราอะเกิดบอกเลย
โอ้โหป่านมาถามจริง ตายแล้วทีเดียว ทีเดียวทีเดียวหนู แล้วเราก็ตายมีแฟดออกปะ
ไม่มีแล้ว
เท่
เออ
โอ้โห แต่มันเท่กว่าวะ
มันกัดหัวกูอีกแล้ว ไอ้เหี้ย กูยังไม่ได้เอาอะไรเลยเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มาถึงกูก็ตายแล้วเพื่อน
มันสตาร์ยังไม่ได้เอาเร็วเลย
อืม
ไป
เรื่องร้านนี่ขอให้บอก
ดีแล้วจะได้มีของให้แรง
จะได้ปลาหอกแรงๆสรุปกูโดนไปถึงก็โดนไอ้เหี้ยปลามันตบตาย
ๆเออ
มาละ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยอย่ามาหา <laughs> อย่ามาหากูอย่ามาหากู
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ยไม่ต้องละ
อย่ามาหากูดูเลือดกูด้วยเพื่อน กูต้องช่วย
กลับเลยกลับเลย โอ้ย
กูรับเพื่อน
โหสวย พอแล้วพอแล้วเอ้ยเกิดจัดเลยนะ ตรงนั้นอะ ไหวอะเอ้ยไหววะโอ้โหโอ้โหเท่ เริ่มไม่ลงเริ่มไม่ลงเลยว่าจะ ออก
เอดีกูอะเดี๋ยวก็โดนหรอก
ออกเลยดีวะ เดือดเดือดจัดเลยข้างล่างอะ ล่างอะ โอ้ยอยากเอาไอ้ตัวนี้จริง ยา
ไม่ตายว่ะ
เฮ้ยไม่กลับบ้านด้วยอ่ะป่าป่ามันมาแน่เลยอ่ะ
เออดีแล้วไอ้เหี้ยแม่งแรง
เอาดิดิ เฮ้ยนี่ไงกูว่าแล้วไง
จบแล้ว RIP เพื่อน
กูว่าแล้วไม่กลับบ้านอ่ะ ไม่น่าหิวเลย
ไม่ได้หิวเลย
อายว่ะอายจริงว่ะ
ความหิวเป็นเหตุ
รู้อยู่ว่ามันไม่กลับบ้านก็น่าจะมีป่ามาซ้อน
ความหิวเป็นเหตุนี่ไงเห็นไหม
เฮ้ยแกงได้เนี่ยเอาดิ
ดิตันต้นก่อนอ่ะ
โดน โอ้ทีเดียว โอ้ยแทงอยู่แทงอยู่ โอ้โห จบเลยอะ
ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหว damage มันไม่พอมี
เมื่อกี้คลิปมันขวางไง
คนกูล็อกคู่ตายหาซะ
ทำไม
ไม่เป็นไรหรอกมันเสีย
มันเจ็บทุกอย่างหรือเปล่า
เอดีกูเกิดแล้ว
นี่ไงกูว่าเสียแล้วเพื่อน
เน่ากระจอก
เฮ้ยเฮ้ย
กูว่าเสียแล้วเพื่อนโอ้
ไม่ไหวนะ เฮ้ยโทษไม่เห็น
ไอ้เหี้ยเดินเดินอยู่เดินเดินอยู่ถูกดูดเฉยแล้วกู วุ๊บ
คิดอยู่โอ้เกิดเปิดโก้เลยเหรอน่ะไอ้นั่นอ่ะ อือหือ อือหือ โอ้เจ็บ
เฮ้ย อย่าฆ่าได้เฉยสัตว์
เต็มที่ผาย
ไอ้เหี้ยกูก็คิดแล้วมันต้องได้
หัวผี
เออ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโดนโอ้โดน
เฮ้ยต้า
โดนโดน
นิดเดียว งอนอะใครเอาตัวนี้กูออกเกมจริง
ไอ้เหี้ยกูก็เล็งอยู่อะกูก็จะเอาหน่อยแบบค่าเสียเวลาเงี้ย มึงพูดดักอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ได้เมื่อกี้ต้ามาเอาคีปกู3ตัวเลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
ต้า โทษ
ห่วย
เอาหิวไป
skill กูมันใกล้ยังเลยอ่ะอันเนี้ย
อุ้ย
เดี๋ยวกูไปเอาให้เดี๋ยวกูไปแก้แค้นให้
เอ้ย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 
ไปอยู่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 อุ้ย
ป่า
โอ้โหสวยเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป่านะ ป่ามันเอาไอ้ตัวนั้นอยู่อ่ะ ก่อนไปแล้วไปช่วยแล้ว
ใช่
โห
โอ้
สวย
กูจะลงไปสมัยเพื่อน
มันเอาไม่ลงอ่ะ
เอือ เอือ
เจอทีโม่กู
โอ้
ไม่ไหวต้องรอดาเลียสกับ ถ้าเจอป่ามันนะต้องรอดาเลียสกับเอเดีย
อุ้ย ไอ้ต้า ไอ้ต้า ไอ้ต้าจะตายไหมโอ้โหมันกัดโคตรแรงเลยเหี้ย
กูยืนนิ่งๆเลย เหี้ย
เฮ้ยลองป่ามันนะ มีตัวมิดเอ้ย
เฮ้ย
มิดเนี่ยมิด
พร้อมอยู่ผมพร้อมอยู่
ไปดิ
ผมพร้อม
โอ้โหถอยเลยเจอตัวเนี้ย
หายละเอือกูโดนรวบ
โดดลูก โอ้โหมันว่าแล้วตอนหน้ามาแล้วโอ้โหนิดเดียว โดนได้น่ะอะไรเงี้ย
เกินไอ้เหี้ยมันด่าเราแน่เลยเพื่อน
เอามา สวยโอ้ยเกือบโดน
ไม่โดน
คือเราจะแตกคู่นะ
ใช่
เริ่มแบบ เฮ้ยเฮ้ยได้เนี่ยตัวเนี้ยหลุดเนี่ย
ใช่จะหลุดแล้วเพื่อน
กลัวแตก เฮ้ยเฮ้ยสักที สวยอีกนายไปแล้ว
แล้วโหไอ้เหี้ยกูมาลัดกูไม่ได้ลัดกูตายเลยเออ กูสับแฟกออกมา
ต้องรอเอดีเท่านั้นตอนเนี้ย
เอดีกูโดนโซโล่อีกแล้ว
อืมไหวเหรอคนเดียว
คนเดียวมันไหวเว้ย
ไหวไม่ไหวก็โอ้โหเจอแล้ว
ได้
โดด สวย
เอือมันแฟก เอืออันติเบ้า
โอ้โห แปดอะ
เอือตายหมดเอือ อุ้ยอุ้ยหมีตี ไอ้ต้า
ตายปะ ตามไปช่วยแล้วยื้อไว้ยื้อไว้
ยื้อไว้โอ้ดูเลือดมึงรักเพื่อนจังวะ อุ้ยมันตา อุ้ยอุ้ยติดติดติด ติด
ไอ้เหี้ย
อุ้ยได้แทนโอ้
โอ้สตันเดียว
เพ่งติดอ่ะแล้วมันก็ไม่แฝกอ่ะไอ้แต่
เฮ้ยตาย มันมีป่ะ
วีมันแฝกออกมาเมื่อกี้
ไม่มีออม ขอคือมันเพิ่งแฟด
โดนไอ้ตัด
เอาไม่ได้อะมันเฮ้ยมีตัวเพื่อนมามีคนเรียนมา
โดนไปซะ หายละ
ไหวแล้วนะสามคนอ่ะ
ไหวก็แปลกแล้วเพื่อน
เฮ้ยโอ้โหทีเดียว แม่งเอสเรียวเว้ย
เคดีกว่า ยอมแม่เหี้ยเว้ย
เอาแล้วไม่เอดีไม่ไปแก๊งอ่ะ
ถามแป๊บ กูกลับไปเล่นป่าดีละ
เอือ อุ้ยไอ้ตาได้อุ้ย
แต่จริงๆก็ไหวนะเอคือเอดีเราก็ไม่ยอมมาบวก
ไหวแหละไหว ถ้าสมมติมันได้ไฟดีๆอะไหวเว้ย
เนี่ยเอดีมึงยิงดิ
โอ้เอดี ว่าไม่ไหวว่ะ กูเห็นเอดีกูยิงแล้ว
ออกแล้วของ
เชี่ย
โอ้ย
เรา
อ่อน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ยไหว เอดียิง
เอดี
หน้า
เอดี
นิดเดียว เอดีกูขอเลยนะไอ้เหี้ยยิงเถอะ แต่มากโอ้โหแฟด
นั่นแหละ
มันลั่นเหรอ
เวลา
<laughs>
อุ้ยโดน สิ
มันเอาไม่ได้ไงมันไกลอะตัวเนี้ยบอกแล้วหุ้ยโดนสองรอบแตก
ของใครเนี่ย อุ้ย
ของผม
กำหนดแล้วนะกำหนดแล้วนะ
เฮ้ยช่วยดิช่วยดิแตกไอ้ดียิงดิ
กำหมัดแล้วนะกำหมัดแล้วนะ
มึงก็ไปรัดอีกมันไอ้เหี้ย
มันก็ต้องแบ่งกันบ้าง โอ้ยแฟดติด
อุ้ยเอ้า solo queue เฉย ถือว่าการรัดคิวอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ตาสวย
อีกทีเดียวมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้แฟดว่ะ ได้แค่นั้นแหละ
อุ้ย
เลี้ยว
อุ้ย
โอ้โหยังจะโดนกูอีก
จะโดนกูอีก
เดี๋ยวคีมีตั้งเยอะให้โดนกูนะ
อุ้ย carry กูโดนอีก โอ้โหเฮียมันแรงมากอ่ะ กูมาฮิวแล้วกูมาฮิวแล้ว
ก็เริ่มไหวนะจริงมันไหวเนี่ย เอดีเราต้องได้ตีอ่ะ ถูกปะ พอเรามีตัว damage มันแบบ เพิ่มดีอ่ะ เฮ้ย แค่สะกิดเบาๆ
เอือ
ไอ้นี่มันเกิดอย่างไรนี่ไงเอดีกูแผนดีแล้ว
เอือ
ออนไปไหนวะ
โอ้โห
เกือบตาย กู้เนี่ยจะตายไอ้เหี้ย
carry กูไม่เอา carry กูไม่เอามังกร
เฮ้ยโซโล่
เอามังกรไม่ carry มันมังกรตัวที่3แล้ว
ไปตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องแบบเดินมาแน่นอน เมียนตีนะ กูเอฟกลับ
โดน
มือปืนเราไม่อยู่อ่ะใจเย็นใจเย็น
ตากูยิงให้มึงเพื่อน
มือปืนกูแอลคีปอยู่ เฮ้ยไปเอาได้นะ
ความแรงกูไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
โดน โดน
เอ้า
โหสวยเกิน
โดน
สวยเกิน
ของกูมันคือของกู
สวยเกิน
มานี่ฮิวให้ได้ฮิวให้ได้ฮิวให้ได้
ไปต่อต่อ เฮ้ยดาเลียสสวย มันวาร์ปหนีแน่เลย
เย็ดแม่มานี่ฮิวไม่ได้ฮิวได้ฮิวได้ฮิวได้
โอ้ ย
เอา
เฮ้ย โหไม่เห็นอ่ะโทษ เออ
กูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
จ้าเอ๋ฮัลโหล
กูเพิ่งสังเกตไอ้เชี่ยต้ามัน7 คิวละ
ตาของมากกว่ากูอีกดูน่ะ
เอ้า
เป็นจังหวะเพื่อน
กว่าคุย โดนแน่สัตว์
โอ้โหพี่มึงอติรัดกูยังไม่พูดอะไรเลย
เกลียด ไม่ได้มึงได้คิวเยอะแล้วต้องแบ่ง
คิวเหี้ยอะไรกูคิวน้อยกูเข้ามึงเมื่อกี้
ร้านตอนไหนมีมันเป็นจังหวะบ้าบอเนี่ย
เดี๋ยวคำพูดกูเลยแต่
ได้นะ ได้ก็เฮียแล้วอากาศ
โอ้
โอ้แรงมากอ่ะ
มึงซับจริงป่ะเนี่ย
มีเกาะนั้นนะเมื่อกี้
มึงซับจริงป่ะเนี่ย
ครับครับครับ
กูก็ไม่เชื่อนะ
โดน
ตามันเอาจริงวะฮะ โอ้ยไอเดียวตายน่ะ โอ้โห เฮ้ยถอยนะ
ชิบหาย
เอาปะ
เอาอ่ะ
แคทตายนะ พอก็เดี๋ยวตายหมด
ยอมใจไอดีจะตายแล้วมันวิ่งไปยิงเลย มา
เอาอ่ะเอาอ่ะ
กูมา
หนานี้สตันสองนะ นี่ไงโอ้โหสตันหน่อยอ่ะ อุ้ยอุ้ย หมดแล้วหมดแล้ว
ทำอะไรเพื่อนผม
ใช่
รู้ไหมว่าเพื่อนผมเป็นใคร
กูเป็นใครวะเพื่อน
เฮ้ยแตกกันนั่นน่ะออนอ่ะ
เฮ้ยตาติ
เฮ้ยเอ็ดเดียวโอ้โหนี่เดียว ดาวไอ้เนี่ยตายแล้วออนอ่ะ ออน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  มาจากไหนเนี่ยออน เฮ้ยสตันโดนนะไม่โดน
กูใช้อันติไปแล้วเพราะไอ้นั่นมันกดตัวทอกูเลย
กำลังรันคีปอ่ะ
เอาดิเอาดิ เอาไอ้เหี้ย
ไม่คิดจะดันคีปมาเลย เฮ้ยเก็บหมดปะเนี่ย
ก็เอดีผมเลี้ยงมาดีอะครับ
เจ็ดโด
โอ้โห
อืม
โอ้ เยี่ยมกูไอ้สัส
โทษโทษ
โคตรกู
อ้าว เฮ้ยแพ้เลยว่ะ
แน่
เหงา
เอา
ไป
วอร์ดก่อนวอร์ดก่อน
หรือว่าเราจะเอา
เราจะเอา
เฮ้ยเฮ้ยลูกคนหลุด กูนี่แหละหลุด
โอ้
อุ้ยโหตาสวยเกิน ฮิวฮิวให้หน่อย
โอ้ โอ้ยเพื่อน
มันหิวว่ะมันหิวเนอะ แล้ว อันเยอะที่หายทีมเราอ่ะ
มาเอาฮิวเป็นรางวัล
เนี่ยไม่มีกูพวกมึงกลายเป็นศพเฝ้ารากมะม่วงกันแล้ว
ปัญหาอย่างนี้อุ้ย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 ตกใจเลยกู
เฮ้ย ได้นะน่ะได้นะ ไอตัวนั้นน่ะ สู้เอดีไม่ไหวแล้ว โอ้โหเราจะตามล่ากันอย่างนี้จริงๆเหรอ นี่เอานี่ สกิด เอ้ยแล้วไม่เอาต่ออ่ะ AD
กูจะมาปอกหว่อนยิงไปดิ
มึง AD ไม่เอาอ่ะ
หายละ
เฮ้ย AD มึงไปดิ
พี่มึงดู
AD ไม่ยิงใครจะมี damage อ่ะ กูไม่เข้าใจวะ
มึงจะตามกูมาทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ AD มันควรยิงดิ
ไอ้หนู โอ้
ตายหมดแล้วของมันอะไม่รอดหรอก โหเหี้ย
กูหิวไม่ได้กูหิวไม่ได้
ไม่ได้งอนอะเออได้
โอ้ย <laughs> ได้จริงกูหิวให้มึงได้จริง
แต่ได้แต่มันไม่พอ เฮ้ยจบแล้ว
เฮ้ย
ความแตกแล้ว
บ้านแตกอะ
เอ้ย
โอ้ย
เหี้ยเอ้ย
แน่นอนอย่างนี้คนเนี้ย
แม่งเอ้ย11 คิวเลยอ่ะ
เออสุดจัด
อ้าว inhibitor เกิด inhibitor เกิด
ไม่ได้เอ็ดก็ไม่รู้จะพูดไงนะ
อ้าว
โอ้โห1-1 1-1 AD อะดูดิ
มึงโหดจังวะต้า เฮ้ย
โอ้โหดูดิ
เฮ้ย วันนี้ว่ามึงกินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่าต้า
ผมจริง
กูตีบ้านละ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะคน
โอ้โห